สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีทุกท่าน ที่มารับชม วันนี้ มี ขั้นตอนที่จะ แล้วก็ ที่บอกว่าจะ เอามาให้ดูนะคือการเก็บรักษาเครือไม้เนาะ คือเอามาผมก็ต้องมาวางไว้ แยกออก ให้วางเขาอย่าวางชิดกันหรือว่าอย่าเอาไปกองกันไว้ เพราะว่ามันจะขึ้นราเนาะ ก็ตากแดดให้แห้งก็ต้องหาที่แบบ เรียงเรียงไว้จนกว่าจะแห้ง นะครับ พอแห้ง พอแห้งเราค่อยเอาไปเก็บรวมกันไว้ เนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ มาชมกันเลย มาเบิ่ง ว่ามันเป็นจังไงนะครับเนาะครับดู ผมจะเอามาเรียงกันไปอย่างนี้เนาะ อันนี้หวายนะครับไม่ใช่เครือนี่หวาย นี่ครับ อันนี้ประมาณ ไอ้ไอ้ สามออยเนี่ย มีสามออยนี่ก็ตกไปพันหนึ่งนะครับ แค่นี้นะครับ เกือบพันแล้วครับ เนาะ แล้วก็จะมีหวายเส้นตรงนี้จะหมดแล้วล่ะ อันนี้เริ่มจะแห้งแล้ว อันนี้แห้งแห้งแห้งดีผมจะจะไม่เรียงแบบนี้เนาะ ตัวไหนแห้งผมก็จะเอามากองไว้อย่างนี้ก่อน ก็ ถ้าดูก็จะประมาณ เกินสองร้อยแล้วครับที่ไปหามาวันนี้ อันนี้มันคือตัวเก่าเนาะ ตัวเก่าที่ยังเหลืออยู่ แต่พวกนี้ตัวใหม่ครับ ตัวใหม่ ก็น่าจะ เกินร้อยเนาะประมาณสองร้อย ที่เครือไม้ที่บอกว่าที่ มันจะไส้ตันเหมือนหวายตัวนี้ ก็คือพวกนี้ที่หามาได้ที่ไปมดแดงใน เต็ม โคตรเหนื่อยเลยครับ คือว่าเหนื่อยมากหาเครือรอบนี้ ปกติจะไม่เหนื่อยขนาดนี้นะ ก็ เจอของดีแล้วเราก็ต้องเอาให้ได้ นะครับ นะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่ ก็น่าจะใช้ได้ประมาณ สองเดือนเนาะที่ได้คุยไว้ ประมาณสองเดือน ที่ ผมได้ พูดไปว่าจะหาไว้สองเดือน แล้วก็จะสั่งหวายมาอีกสักประมาณ พันหนึ่ง สั่งหวายมาพันหนึ่งแล้วก็ หวายเส้นอีก โอเคนะครับ ก็คือ พูด ถ้าผมได้พูดแล้วผมจะเอาให้ดูเลย เอ่อแล้วอีกอย่างหนึ่งใครอยากสนใจอยากให้ทำอะไร เอ่อในจุดไหนจุดไหนเนาะ ถ้าอยากจะลองทำ ผมก็จะ ลงคลิปให้ ทำให้จะสอนลงคลิปเลยเนาะ คือจะไม่ลงสอน คือ ถ้าใครข้องใจหรือว่าไม่เข้าใจ ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาผมจะลงคลิปบอก นะครับ อันนี้ ไม่ แค่นี้ เดี๋ยว ถ้าขึ้นลายตัวนี้เสร็จ แล้วก็ขึ้นแป้น ผมจะ ลงคลิป ตรงต้นไผ่เนาะให้ดูชัดๆโอเคนะครับวันนี้ไม่มีอะไรก็ หลังจากส่งกองยักษ์นี้ก็จะต่อกองข้าวน้อยเลย กองข้าวน้อยเสร็จก็จะไป ส่งกอง สามใบ เนาะ ส่งกองสามใบ แล้วก็กงจักรก็ต้องรอให้มันแห้งก่อน ว่ามันต้องใช้ เครือพวกที่เอามาใหม่กงจักรที่สั่งมาสามใบ แล้วก็ทรงกอง กับทรงกักกงจักรนี่ก็รวมกันเป็นหกใบก็ต้องรอเครือพวกนั้นมันแห้งก่อน ก็ต้องขึ้นกล่องข้าว ขึ้นกล่องข้าวกล่องข้าวน้อยก่อน เพราะกล่องข้าวน้อยผมเตรียมมาแล้วมันเหลืออยู่ ก็มันทำคล้ายกับทรงกองนะครับ แต่มันจะมี ออกไปเหมือนกล่องข้าวโบราณ ที่กล่องข้าวลาว โบราณ โอเควันนี้ รบกวนแค่นี้นะครับแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมช่างต้อมเนาะ อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง ก็นิดๆหน่อยๆแต่ละคลิปนะครับเนาะ ก็ทำด้วยใจ แล้วก็ อยากให้ทุกคนได้ รู้ตัวตนแล้วก็ได้ เห็น ฝีมือในการทำกรงนก ของผมนะว่าแต่ละเดือนแต่ละชิ้นแต่ละวันมันจะพัฒนา ขึ้น ไปเรื่อยๆนะครับเนาะก็ฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ